ครับคณะกรรมการได้ตัดสินแล้วนะครับ ขออนุญาตแจ้งไปยังต้นทุน ในรายการที่ 22 เรือยาว 40 ใบพาย ชิงอันดับที่ 4 กับอันดับที่ 6 4 ถึง 6 คณะกรรมการให้เทพศักดิ์สิทธิ์ ได้ 3 คะแนน สิงห์สวัยผ่านบัวขาวได้ 0 คะแนนและยกเลิกการแข่งขันครับ ให้รายการที่ 23 เรือยาว 55 ฝีพาย ชิงอันดับที่ 4 ถึง 6 เจ้าขุนเนนแม่เหลืองทองศรีสตึกขุนทัพ รายงานตัวครับ ขอบคุณ
ครับกติกามีวางไว้นะครับท่านไม่เข้าทุนนะครับกรรมการก็ตัดสินแล้วนะครับว่าเรือเทพศักดิ์สิทธิ์นะครับได้3คะแนนผ่านบัวขาวกับเรือสิงห์สวัยไม่เข้าเทียบทุนนะครับได้0คะแนนคู่ต่อไปครับเป็นคู่ที่23รายการครับชิงอันดับ4ถึง6ครับ เจ้าขุนเนนแม่เหลืองทองศรีสตึกกับขุนทัพเชิญครับเข้าต้นทุนเลยครับ ครับไหวพริบนะครับท่านเข้าก่อนครับท่านมีผลนะครับ ลำไหนเข้าช้าครับจับเวลาครับ